อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ ครูรอครูนาซีรอสามันดีค่ะ ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์มัสยิดอิกอมาติสุนนะห์ สังกัดกองการศึกษาเทศบาล ตำบลลำไพร อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะครูยะค่ะครูซาฟิยะมันละ ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะครูนีค่ะครูสาริยายูโซฟค่ะ
เด็กๆ วันนี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วยใหม่นะคะ ก็คือหน่วยหนูทำได้ เราจะเริ่มด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเด็กๆ มาร่วมกิจกรรมพร้อมกับครูนะคะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ ลุกขึ้นยืนเลยนะคะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมน่าดมเพราะหนูแปรงฟัน อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมน่าดมเพราะหนูแปรงฟัน อาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคมปากหอมน่าดมเพราะหนูแปรงฟัน
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ
เด็กๆ คะสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ว่าแปรงแบบไหน อ่าเดี๋ยวลูกเชิญชมคลิปก่อนนะคะคลิปการแปรงฟันที่ถูกวิธีเชิญเลยค่ะ
วิธีแปรงฟันที่คุณอาจแปรงผิดมาตลอดทั้งชีวิต นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำ ฟันบนปัดลง ฟันล่างปัดขึ้น การแปรงฟันแบบนี้จะโดนแค่พุงฟันเท่านั้น คราบจุลินทรีย์จะยังติดบริเวณโคนฟัน และซอกฟัน ซึ่งเป็นตำแหน่งก่อโรคทั้งสิ้น การแปรงฟันไม่สะอาดจะทำให้เกิดโรคในช่องปากตามมา ปวดฟัน แล้วแบบไหนจะช่วยให้ฟันสะอาดล่ะฮะ วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องคือวิธีขยับปัดเหมาะกับคนทั่วไป ต้องเริ่มจากการวางแปรงให้ถูกซะก่อน วางแปรงให้ทำมุม สี่สิบห้า องศากับขอบเหงือก วางเฉียงเฉียงเพื่อให้ขนแปรงเข้าโคนฟันและซอกฟันทีละ หนึ่งถึงสอง ซี่ ขยับแปรงไปมา แปดถึงสิบ ครั้ง แล้วปัด แปรงอย่างต่อเนื่องไม่ข้ามไปข้ามมา อย่าลืมแปรงทุกซี่ ทุกด้าน ด้านบดเคี้ยว ฟันซี่ที่อยู่ด้านในสุด แล้วปิดท้ายด้วยการแปรงลิ้น เราจะได้มีช่องปากที่สะอาด ปากหอมกันแล้วครับ อย่าลืมปรับการแปรงฟันนะครับ เพราะฟันสวยรอไม่ได้ ต้องดูแลแบบฟ้าผ่า วันนี้ชุด Thunder Pop ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆเรามาต่อด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นใบงาน กิจกรรมสร้างสรรค์สัปดาห์ที่สิบ หน่วยหนูทำได้นะคะ ครูได้แจกใบงานให้เด็กๆแล้วนะคะ เอาเรามาดูใบแรกกันนะคะ ใบงานใบแรกก็คือ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ระบายสีภาพเด็กอาบน้ำนะคะ ใบต่อไปก็คือให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่จำนวนกับตัวเลขนะคะ เด็กๆดูเลยนะคะว่าจำนวนด้าน ด้านซ้ายมือของเด็กๆกับตัวเลขที่เท่ากันเด็กๆก็ลากเลยนะคะ ลากเส้นโยงเส้นไปเลยนะคะ ใบต่อไปก็คือให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประเลขห้านะคะ พร้อมด้วยให้เด็กๆระบายสีภาพ ใบต่อไปนะคะก็คือให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประพยัญชนะงู แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงาม ใบสุดท้ายให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประตัวอักษร A ถึง F แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำเองนะคะ อย่าให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ครูมั่นใจว่าเด็กๆของครูทุกคนเก่งนะคะ วันนี้ครูมีใบงานเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ครูมีดูอาใหม่นะคะ สัปดาห์นี้ดูอาก่อนนอนอ่าเวลาลูกจะนอนต้องอ่านดูอาด้วยนะคะเดี๋ยวชัยตอนมันจะมากอดลูกอ่าอ่านตามครูนะคะบิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยะวะอามูตุบิสมิกัลลอฮุมมะอะฮยะวะอามูตุอ่าแล้วก็นอนบิสมิลลาห์นอนเลยนะคะบิสมิลลาห์ด้วยอ่าสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์